สวัสดีนะคะ จะพามาทำเฟรนช์ฟรายกล้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เฟรนช์ฟรายกล้วยนะคะ จะทำตั้งแต่กล้วยดิบเลยนะคะ แต่ เวลาไม่มีนะคะ ลูกหนึ่งก็หั่นหกนะคะผ่าครึ่งแล้วก็หั่นหกนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไปทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เห็นกันไหมคะ ผ่าครึ่งนะคะ ถ้าลูกใหญ่อันนี้ก็ผ่าได้3นะคะ แต่ถ้าลูกเล็กก็เราผ่าแค่2พอนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไปทอดเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ อร่อยนะคะ นุ่ม อันนี้กล้วยค่อนข้างจะเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นกล้วยเบรกแตกได้เลย ก็เราจะทอดแบบเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ เฟรนช์ฟราย banana เก็ต เฟรนช์ฟราย นะคะหั่นเล็กหั่นใหญ่แล้วแต่เรานะคะ ใหญ่มากมันก็สุกไม่เท่า ตั้งกระทะนะคะ ทอดเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ เทคน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันใช้ได้นะคะ ก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะ เฟรนช์ฟรายกล้วยนะจ๊ะ เฟรนช์ฟราย banana นะจ๊ะ ใส่เยอะไปหรือเปล่าในแม่มัดเนี่ยนะคะ เฟรนช์ฟรายนิดนึง โอ้ มดเต็มน้ำมันเลยนะคะ ใส่น้ำมันไว้นะคะ มดเต็มน้ำมันเลย นะคะเขี่ยนิดนึงไม่ให้มันติดกระทะนะจ๊ะ เฟรนช์ฟราย banana ให้มันเกรียมอีกข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับนะคะเพื่อนๆ ทิ้งไว้อย่างนี้นะจ๊ะ พอนั่นก็พลิกนะคะพลิกบ้างนะคะ จะได้สุกเสมอกันนะจ๊ะทิ้งไว้สักพักก็พลิกใหม่นะคะ เริ่มเกรียมแล้วนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังน้ำมันกำลังไล่ความชื้นไล่น้ำไล่อ่อนไล่ออกนะคะเริ่มนั่นแล้วนะคะ เฟรนช์ฟราย banana นะจ๊ะกล้วยแก่ๆทำยิ่งอร่อยนะคะตอนนี้กล้วยสุกนะคะ นี่ได้แล้วนะคะเฟรนช์ฟราย banana
នេះថាមកប្រាប់គាត់ទៅ
ว่า
គាត់ទៅដលងទឹកដាញ់ឆ្នាំយកទៅអីគឺយើងក៏យកទៅ
จะลงอีกนะ
ដលងអីនោះហើយយើងទៅជីវហើយជីវចង់បាន
พอได้ไหมล่ะ
ក៏ដេញទេ
นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งกระทะ
ទឹករត់មិនផឹកថ្ងៃមកទឹករត់មិនផឹកមិនចាញ់។
มาค่ะ มากินเฟรนช์ฟรายกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เฟรนช์ฟรายกล้วยนะจ๊ะ banana เฟรนช์ฟราย นะคะ กล้วยสุกนะกล้วยเหลืองๆนะคะเปลือกเหลืองๆ ทอดเสร็จแล้วนะคะ เกลือนี่ มานะคะ อร่อย ถ้ากล้วยแก่จะกรอบนะคะ ถ้ากล้วยสุกแล้วมันจะนิ่ม อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ กล้วยที่เปลือกเหลือง อันนี้กล้วยเปลือกยังเขียวอยู่นะคะ ลองทำดูนะคะลองเปลี่ยนรสชาติดู ทอดแล้วก็โรยผงปาปริก้าโรยผง ต่างๆนะคะ บาร์บีคิวน่าทานนะคะเพื่อนๆ มีวิตามินมีโปรตีนเยอะ กล้วยนะคะ